รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่ก็อยากดู นู่นก็อยากไป ทำไมอะไรอะไรก็ดูน่ากินน่าไปเลยลองเอามา list ไว้หน่อยดีไหม ออกเดินทางไปตามที่คิด Let's make checklist. That's all you wish and check it, check it, check it. On your list, on living on your dream, find out all the meaning of life. Let's make checklist. That's all you wish and check it, check it, check it. On your list, please turn on TV and just feel free. We take you to the checklist round the world. สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น World Discovery Travel Service องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวมัตสึโมโตะ กลับมาพบกันกับเที่ยวรอบโลก checklist เหมือนเดิมค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเที่ยวญี่ปุ่นเกาหลีในเที่ยวบินเดียวกับ Korean Air กันต่อ 2 ประเทศยอดฮิตที่สุดของคนไทยในตอนนี้ละค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วเราได้ไปทำความรู้จักภูมิภาค CHUBU ภาคกลางของประเทศญี่ปุ่นกันไปหลากหลายที่หลายกิจกรรม ทั้งธรรมชาติ อาหาร สโนว์บอร์ดที่สอนเราว่าล้มแล้วต้องลุกไม่งั้นไม่มีใครแบกลงเขา แล้วก็ได้ไปเยี่ยมน้องลิงแช่ออนเซ็นด้วย ส่วนวันนี้เราจะพาไป checklist อะไรบ้างนั้น ลุยกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ปราสาทมัตสึโมโตะค่ะ เป็นปราสาทประจำจังหวัดมัตสึโมโตะนะคะ ปราสาทแห่งนี้นะคะมีอายุกว่าประมาณ 420 ปีค่ะ แล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งว่าปราสาทอีกา เพราะว่าเราจะเห็นว่าตัวปราสาทเนี่ยจะมีสีดำสลับกับขาวนะคะ แล้วปีกปราสาทก็มีลักษณะเหมือนปีกนกด้วย เขาก็เลยเรียกกันว่าปราสาทอีกาค่ะ ปราสาทมัตสึโมโตะแห่งนี้นะคะ มีอายุกว่า 420 ปี แล้วก็เป็นปราสาทแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นที่ไม่ถูกทำลายจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วยค่ะ
บริเวณนี้คือประตูไทโคมง หรือเรียกอีกอย่างว่าประตูกลองค่ะ สมัยก่อนประตูนี้มีไว้ใช้ส่องข้าศึกที่จะเข้ามาโจมตี และมีช่องไว้สำหรับยิงธนูและก็ปืนของทหารยามศึกค่ะ เขาบอกว่าประตูนี้ทุ่มงบในการก่อสร้างเป็นจำนวนมหาศาลเลยค่ะ แต่ก็ยังไม่เคยถูกใช้งานในการศึกเลยสักครั้งเดียว แล้วระหว่างที่จะเข้าไปดูในปราสาทเราก็ได้เจอกับนินจาตัวเป็นๆด้วยค่ะ
ว้าว อุปกรณ์เยอะมาก อันนี้ไว้ทำอะไร <laughs> คือเขาจะฟันฉัน
ใครที่สนใจแล้วก็สามารถจะเป็นนินจาได้ลองมาสมัครได้นะคะ เงินเดือน 50,000 อัพเลยทีเดียว
เจอนินจาแล้วนะคะ เราหายตัวไปในปราสาทกัน แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่หอชมจันทร์แล้วค่ะ อยากให้จินตนาการนะคะว่าสมัยก่อนเนี่ยห้องนี้ก็ไว้สำหรับที่เหล่าโชกุนจะมาร่ำสุราพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ ที่เป็นหอชมจันทร์ก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยสามารถเห็นพระจันทร์ได้เขาบอกว่า 3 ทางด้วยกัน 1 ก็คือพระจันทร์จริงๆ 2 ก็คือนี่เห็นพระจันทร์ที่สะท้อนจากผืนน้ำด้านหน้าปราสาทนะคะ 3 ก็คือพระจันทร์ในถ้วยสาเกค่ะ
ปราสาทมัตสึโมโตะถูกขึ้นทะเบียนให้เป็นสมบัติประจำชาติของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ ข้างบนก็จะเป็นที่เก็บของใช้อาวุธชุดเกราะในสมัยก่อนที่เป็นของแท้เลยล่ะค่ะ
และที่นี่ก็คือปราสาทมัตสึโมโตะค่ะ ถ้าใครได้มาเยือนเมืองนี้ก็อย่าลืมแวะมาชมที่นี่ด้วยนะคะ ที่นี่คือหมู่บ้านโบราณทากายามะนะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านเก่าแก่สมัยเอโดะ มีอายุประมาณ 400 กว่าปีที่แล้วนะคะ หมู่บ้านทากายามะแห่งนี้นะคะ ได้ชื่อว่าเป็น Little Kyoto ก็คือมีความคล้ายคลึงกับเมืองเกียวโตมากๆ ตรงที่ว่าเป็นเมืองโบราณเก่าแก่ เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีแม่น้ำชื่อว่าแม่น้ำมิยากาวะ เป็นแม่น้ำใหญ่ของเมือง แล้วก็มีสะพานข้ามแม่น้ำเหมือนกับเมืองเกียวโตเลย สัญลักษณ์ของหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นบ้านไม้สีดำ เขาบอกว่าที่ทาไม้เป็นสีดำเนี่ยก็เพราะว่าจะปกปิดลายไม้สนที่สมัยก่อนเนี่ยทางการเขาไม่ให้ใช้สร้างบ้าน แต่คนเอามาสร้างบ้านกัน และความพิเศษค่ะ เราจะเห็นคูน้ำอยู่หน้าบ้านของทุกๆบ้านนะคะ แต่ว่าน้ำนี้เนี่ยความจริงแล้วมันเป็นน้ำที่สะอาดมากมาจากภูเขาหิมะนะคะ เป็นน้ำแข็งที่ละลาย แล้วก็ชาวบ้านที่นี่ก็ใช้น้ำนี้ซักผ้ารดน้ำต้นไม้ เรียกว่า ใช้ได้เลย ฟรีๆ สะอาดด้วย
เดินไปเดินมาก็ค้นพบว่าที่นี่มีอาหารน่าทานหลายอย่างมากเลยล่ะค่ะ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย เราไปลอง checklist กันหน่อยดีกว่า
ได้มาแล้วค่ะ มิตาราชิดังโงะแล้วก็โกเฮโมจิ อันนี้เป็นดังโงะนะคะ ก็คือเหมือนเป็นแป้งโมจิ เป็นลูกกลมๆ แล้วก็ย่างด้วยซอสมิโซะนะคะ ส่วนนี้เรียกง่ายๆก็คือข้าวจี่บ้านเรานั่นแหละ เอา เฮ้ยอร่อย มีความเค็มของมิโซะค่ะ แป้งโมจิก็นุ่มๆ ข้างนอกกรอบๆหน่อย อันนี้ข้าวจี่ หนึ่ง สอง โอเค120นะคะ โอเค อันนี้เป็นเซซามิดังโงะนะคะก็เป็นดังโงะที่เรากินเมื่อกี้แต่ว่าเป็นงาเคลือบงาอีกทีหนึ่ง กินอีกแล้วเหรอ โอ้ยชิ เนี่ย ความจริงเค็มหน่อยนะงาเนี่ย นี่คือขนมอิชิโกะไดฟุกุนะคะเป็นโมจิแล้วก็สอดไส้ข้างในด้วยสตรอเบอรี่และถั่วแดง นี่เป็นไส้สตรอเบอรี่และถั่วแดงค่ะ อยู่ข้างในโมจิสีขาว โมจิก็นิ่มๆสตรอเบอรี่ก็ฉ่ำๆ อร่อย ได้แล้ว มาแล้วฮิดากริวจะรออะไรอยู่เล่าชิมนะคะอิตาดากิมัส ร้อนร้อนอร่อยมากมันเป็นมันค่ะแล้วก็หอม หอมจริง อร่อย สั่งอีกได้ไหม
ก่อนที่จะกินไปมากกว่านี้ตัดบทไปเรื่องอื่นก่อนดีกว่าค่ะ เดินมาอีกนิดเราก็จะมาเจอร้านขายของที่ระลึกกัน
และนี่ก็เป็นตุ๊กตาที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองทากายาม่านะคะเรียกว่าซารุโบโบหรือว่าตุ๊กตาไร้หน้านั่นเองก็คือแต่ก่อนเนี่ยคุณแม่ก็ทำของเล่นให้ลูกอะค่ะก็เย็บผ้าเป็นตุ๊กตาให้ลูกเล่นนะคะแล้วก็ไม่ได้เติมหน้าตาอะไรลงไปแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็กลายมาเป็นเครื่องรางแล้วก็เป็นตุ๊กตาประจำหมู่บ้านไปแล้ว
บอกลาเมืองทาคายามะแล้วเบรกหน้าเราเดินทางไป checklist กันต่อที่หมู่บ้านที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมรดกโลกอย่างชิราคาวาโกะค่ะ We take you to the checklist round the world. สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น Up on Thailand Wholesale Service System องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวชิราคาวาโกะ หมู่บ้านชิราคาวาโกะตั้งอยู่ในหุบเขาที่มีภูเขาสูงล้อมรอบค่ะ อยู่ไม่ไกลจากโตเกียวมาก ถ้านั่งรถบัสก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะ หรืออย่างเราที่เดินทางจากทากายามะ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเอง นั่งชมวิวสองข้างทางไปเพลินๆ แต่พอผ่านอุโมงค์ที่เป็นทางยาวมาเท่านั้นละค่ะ ออกมาเจอแต่หิมะเต็มไปหมด ยังก็อยู่คนละโลกกันเลย ชิราคาวาโกะเป็นหมู่บ้านในตำนานที่เรียกว่าอนุรักษ์และคงความเป็นญี่ปุ่นไว้ได้แทบจะ 100% เลยค่ะ เราอาจจะคุ้นๆรูปแบบบ้านแบบนี้จากหนังแนวย้อนยุคหรือว่าการ์ตูนญี่ปุ่นที่เราเคยเห็นกันตอนเด็กๆนั่นแหละค่ะ และตอนนี้ชิราคาวาโกะก็กลายเป็นหมู่บ้านแห่งนักท่องเที่ยวไปแล้ว
เมื่อกี้ เราลอดอุโมงค์ ลอดภูเขามานะคะ มีระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร แล้วก็โผล่มาอีกด้านหนึ่ง เหมือนเป็นอีกคนละโลกเลยอะ น้ำเชี่ยวมากแบบที่เห็น โอ้
มีบ้านที่เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เราเข้าชมได้ด้วยค่ะ
ขึ้นมาที่ชั้นลอยก่อนจะไปชั้น2นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงที่เขาเอาไว้เก็บของหรือว่าเอาไว้ให้ลูกผู้ชายหรือว่าคนใช้นอนที่ตรงนี้ เดินมาถัดมาอีกด้านหนึ่ง เราจะเห็น ห้องโถงว่างๆอยู่ตรงนี้นะคะ เขาไว้ นอนพักผ่อน มีช่อง เอาไว้ดู เห็นชั้นล่างเลย ขึ้นมาชั้น2ของบ้านนะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่เขาใช้สำหรับเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหม ซึ่งเป็นอาชีพหลักของชาวบ้านในหมู่บ้านนี้นะคะ และข้างบนเนี่ย เราก็จะเห็นไม้คาน ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ คือหลังคาที่เราเห็นหนาๆเนี่ยเขาสร้างโดยการเอาไม้คานมาขัดกันโดยไม่ได้ใช้น็อตนะ ขัดกันไว้ขัดกันไว้ แล้วก็มันจะมีความยืดหยุ่นซึ่งรองรับแผ่นดินไหวได้ด้วย
หลังคาของทุกบ้านจะทำด้วยฟางที่หนามากๆค่ะ แล้วก็มีรูปทรงเดียวกันทั้งหมดที่เรียกว่ารูปแบบกัสโซ หรือว่าก็คือรูปหลังคาพนมมือนั่นแหละ ทุกอย่างที่นี่ถูกสร้างเอาไว้รองรับฤดูหนาวที่หนาวมากๆค่ะ แล้วเราก็ได้เจอคุณยายเจ้าของบ้านจนได้
ขอถ่ายกับคุณยายเอาถ่ายยายไม่ได้ให้ยายถ่ายให้
斜め。こうふ。あ、そうそう。大勢なの斜め、斜め。
คุณยายคาซึโยะนะคะคาซึโยะจัง โอ้
一応これ。
มีนามบัตรด้วย คุณยายเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ ที่ให้เราเข้าชมใจดีมากถ่ายรูปให้หมดเลย
ありがとう。ありがとね。ありがとう。
ถ้าหากใครมีเวลาแนะนำว่าน่าจะมาค้างที่นี่สักคืน2คืน จะได้ซึมซับวิถีชีวิตคนญี่ปุ่นยุคเอโดะอย่างเต็มที่ น่าจะดีไม่น้อยเลยล่ะค่ะ วันรุ่งขึ้นเราก็เดินทางมาช้อปปิ้งกันต่อที่เมืองนาโกย่าค่ะ นาโกย่าเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค CHUBU ซึ่งตั้งอยู่ตรงกลางของประเทศญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ครบครันด้วยค่ะ และห้างที่ทุกคนจะพลาดไม่ได้เลยถ้ามาญี่ปุ่น นั่นก็คือที่นี่เลยค่ะ ดองกี้
โอ้ Everything Jingle Bell มากๆอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่ก็ขาย ซื้อสินค้าที่นี่นะคะ ถ้าครบ5,000 เยน เราก็สามารถทำ tax refund ได้ก็คือ tax free โอเคค่ะ ช้อปปิ้งกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินชมเมืองนาโกย่ากันต่อดีกว่า
งั้นขอขึ้นไปชมวิวอย่างรวบรัดที่นี่เลย นาโกย่าทีวีทาวเวอร์ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปยังตึกนาโกย่าทีวีทาวเวอร์นะคะ เป็นตึกที่สูงที่สุดในเมืองนาโกย่า แล้วก็จะสามารถมีจุดชมวิวที่เห็นทั้งเมืองนาโกย่าได้เลย เราจะเห็นเมืองได้ไกลมากเลยค่ะ
และที่สุดท้ายก่อนที่จะเดินทางไปยังประเทศเกาหลี เรามาขอพรให้เดินทางโดยสวัสดิภาพที่ศาลเจ้าอสุตะค่ะ ศาลเจ้าอสุตะเป็นศาลเจ้าขนาดใหญ่มาก ใหญ่เป็นอันดับ2ของญี่ปุ่นรองจากศาลเจ้าอิเซะที่เมืองอิเซะค่ะ มีความสำคัญคือเป็นสถานที่ที่เก็บรักษาดาบศักดิ์สิทธิ์คุซานางิ ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องราชกกุธภัณฑ์ประจำจักรพรรดิญี่ปุ่นด้วยค่ะ เดินทางถึงประเทศเกาหลีโดยปลอดภัยโดย Korean Air คืนนี้เรานอนกันที่ย่านกังนัมที่โรงแรม The Designer Hotel ตอนนี้ไม่ไหวละ เจอกันเบรกหน้านะคะ สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น อุ่นใจในต่างแดนจาก MSIG Global Wi-Fi ตื่นเช้ามาที่กรุงโซล เกาหลีคราวนี้เราจะมาเสพความบันเทิงแบบ K-POP กันค่ะ แต่ก่อนอื่นขอแวะเดินเล่นที่คลองชองเกชอนก่อน เดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงกรุงโซล คลองแห่งนี้เคยเป็นคลองที่เน่าเสียและขนาบไปด้วยชุมชนแออัด แต่ก็ได้รับการฟื้นฟูจากรัฐบาลในปี 2003 จนกลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในกรุงโซลอย่างในปัจจุบันค่ะ
อันนี้เป็นแบบจำลองคลองทั้งสายนะคะ แล้วก็เราจะเห็นมีป้ายสี่เหลี่ยมคั่นๆไว้ มันคือ สัญลักษณ์ของสะพานที่ผ่านคลองนั่นแหละ โห เย็น เย็นมากค่ะ
มาถึงที่เกรแวง พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งชื่อดังจากเมืองฝรั่งเศส ที่มาเปิดสาขาแรกในเอเชีย เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ ที่นี่มีหุ่นขี้ผึ้งของคนดังมากมายถึง 80 รูปปั้น ไม่ว่าจะเป็นจากฮอลลีวูด บุคคลสำคัญของโลก
แวนโกะค่ะ
คนดังในเกาหลี ดารานักร้อง
กราบพี่จอห์นเลนนอนค่ะ
นักกีฬา หรือแม้แต่ไอน์สไตน์กับสตีฟ จ็อบส์ก็ยังมาเลยค่ะ มีโซนให้เราลองทำหุ่นขี้ผึ้งหน้าตัวเองด้วย ค่าเข้าชมสำหรับผู้ใหญ่อยู่ที่ 23,000 วอนหรือประมาณ 700 บาทค่ะ และที่นี่ค่ะสถานที่สำหรับสาวก K-POP ทุกคน ที่ชั้น 9 ของห้างสรรพสินค้า Lotte Fit In ที่ทงแดมุน เป็นที่ตั้งของ K-Live ที่มีการแสดงแบบโฮโลแกรมคอนเสิร์ต หรือว่าการแสดง 3 มิติเหมือนจริง
โอ
ให้เราได้ชมคอน้เสิร์ตและถ่ายรูปกับศิลปินที่ชื่นชอบแบบเพลินๆเลยค่ะ
คลิก แล้วก็ดันขึ้นไป ว้าวหล่อเลย
ที่นี่เปิดการแสดงให้ชมวันละ 4 รอบ ค่าตั๋วสำหรับผู้ใหญ่ราคา 33,000 วอน หรือประมาณ 1,000 บาท และสำหรับเด็กอยู่ที่ 16,500 วอน หรือประมาณ 500 บาทค่ะ
ได้รูปมาแล้วค่ะ นี่ ถ่ายกับพี่ทราย สำหรับสาวก K-POP นะคะ ที่นี่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนต้องมา checklist
สำหรับการเดินทาง 5 วันกับ Korean Air ที่ประเทศญี่ปุ่นควบกับเกาหลีในครั้งนี้ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มเวลาสุดๆค่ะ อย่างที่บอกว่าโลกนี้ยังมีอะไรรอให้เราไป checklist อีกเยอะ และการเดินทางแต่ละครั้งก็ทำให้เราเติบโต และก็ให้อะไรเราได้ไม่ซ้ำกันเลยจริงๆค่ะ ขอบคุณ Korean Air อีกครั้งค่ะ ที่ทำให้เราเดินทางอย่างปลอดภัย แล้วก็สะดวกสบายอย่างมากบนชั้น Business Class เพื่อนร่วมทางขาประจำทุกทริปของเราอย่าง Samurai Wi-Fi ที่ช่วยให้เราไม่ขาดการติดต่อ และไม่พลาด moment การแบ่งปันความสุขกับทุกคนค่ะ เจอกันใหม่กับวอนัททริปหน้าค่ะ ใบ้ให้ว่าเราจะไป checklist ของใกล้ๆตัวกันบ้าง ทุกวันพุธ 11 โมงถึง 11 โมงครึ่งทางช่อง 9 MCOT HD และ Modern Night TV กับเที่ยวรอบโลก checklist พิเศษค่ะ สัปดาห์นี้เรามีของรางวัลมาแจกด้วย เพียงตอบคำถามให้ได้ว่า ตุ๊กตาลูกลิงไร้หน้ามีชื่อว่าอะไร และเป็นของที่ระลึกประจำเมืองอะไร ใครตอบได้รับไปเลย เจ้าตุ๊กตานำโชคตัวนี้จำนวน 3 รางวัลค่ะ ตอบคำถามใน Facebook เที่ยวรอบโลก checklist ประกาศผลใน Facebook รายการวันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคมนี้ค่ะ
ช่วง Checklist Happening สนับสนุนโดยบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด ต้อนรับคุณเข้าสู่กิจกรรมคาราวาน MG Drive for Bike ขับไปปั่นครับ กิจกรรมเพื่อทดสอบสมรรถนะของรถยนต์ MG ครับ โดยการทดสอบในครั้งนี้นะครับ บริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัดนำรถยนต์มาให้ทดสอบ 2 รุ่นนะครับ นั่นก็คือ New MG5 และก็ MG T-Cross ครับ กิจกรรมแรกนะครับที่คาราวานของเราแวะกันก็คือการทำ DIY Scrub จากกากกาแฟครับที่นี่เลยครับ Danus Hobby Farm ครับ จากนั้นแวะพักเติมพลังด้วยอาหารเลิศรสที่ร้านชมทะเลครับ ต่อด้วยกิจกรรมสุดเร้าใจครับกับการยิงปืน.22 และก็ปืน 9 มม ครับที่สนามยิงปืนค่ายนเรศวรครับ และตอนนี้นะครับคาราวานของเราก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ นั่นก็คือโรงแรมเชอราตันหัวหินปราณบุรีวิลล่าครับเพื่อทำกิจกรรมในการปั่นจักรยานเลียบหาดระยะทางกว่า 15 กิโลเมตรครับช่วงค่ำนะครับก็เข้าสู่บรรยากาศของงานเลี้ยงที่แสนจะเป็นกันเองครับมีการมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะ Like and Share ด้วยครับ และกิจกรรมส่งท้ายของคาราวาน MG Drive for Bike ขับไปปั่นก็คือการขี่จักรยานระยะทางกว่า 4 กิโลเมตรครับไปยังธนาคารปูครับเพื่อนำเจ้าปูน้อยเนี่ยไปปล่อยในทะเลปากน้ำปานครับเพื่อเป็นการขยายพันธุ์ปูต่อไปครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือกิจกรรมดีๆที่เรานำมาฝากกันในช่วง Checklist Happening นะครับแล้วพบกับกิจกรรมดีๆจากทาง MG ได้ใหม่ในครั้งหน้าครับ
นี่ก็อยากดู นู่นก็อยากไป ทำไมอะไรอะไรก็ดูน่ากินน่าไปเลยลองเอามา list ไว้หน่อยดีไหม ออกเดินทางไปตามที่คิด Let's make checklist. That's all you wish and check it, check it, check it. On your list, on living on your dream, find out all the meaning of life. Let's make checklist.